มาจุกอะ
มา ข้าวกัน
ข้าวเหนียว
สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ต้อนรับเข้าสู่บ้านสวนพะเยาครับ แดดร่มลมตกลุงเริญไปตัดหญ้ามาแล้ววันนี้เปลี่ยนบรรยากาศ จะทำกับข้าวกินข้างสนามหญ้าข้างบ้านนี่นะครับ บรรยากาศ กินข้าว
ย่าอยากกิน
วันนี้ซี่โครงหมู จะย่างซี่โครงหมู จะหมักด้วยสามเกลอสำเร็จรูป แล้วก็ จะตำถั่ว กินกับซี่โครงย่าง ส่วนเด็กๆก็มี ไส้กรอกนิดหน่อย มาย่าง
ไส้กรอกลูกจิ้น
วันนี้ลุงเริญจะโชว์ฝีมือ ป้านึกนั่งเป็นกำลังใจอย่างเดียว เมนูพิเศษสำหรับลุงเริญ คอยติดตามนะครับ เครื่องย่างเรานะครับก็จะเป็น กระเทียม พริกไทยผักชี สำเร็จรูปครับสามเกลอ ทำกินเองเนอะลุงเริญขออนุญาต ใช้มือเปล่าๆเลยนะครับ
หมอนมาได้ ฟัด
น่าจะพอดีเนาะ หมูย่างครับซี่โครงหมูย่าง แดดร่มลมตกเอามือนี่แหละมันจังทีได้เข่าพริกเข่าเกลือครับ ซี่โครงหมูย่าง เสร็จแล้วลุงเริญก็จะตำถั่ว ตำบักถั่วกินกับซี่โครงย่างครับ เมนูมื้อเย็นบ้านสวนพะเยาครับ มาแซ่บๆน้ำกันเด้อครับ แดดร่มลมตกถ่านเป็นถ่านแล้วย่างได้เลยครับ อันไหนดีกว่า น่าจะอันนี้ดีกว่า
บัตัดแต่กะ
นี่ดีกว่า ไม่ตัดครับ
หายไว้อันหนึ่งกะวาง
ต้องตัดสักกึ่งก็
ไม่ตัดแล้ว นี่ งาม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  คิดว่าฝนไม่ตกนะ ถ้าฝนตกก็ต้องย้ายที่ อ้าว เมนูเด็ดลุงเริญ จะย่างไส้กรอกเลยไหม
มันขี้เหือดขี้เหือดไฟ
อ้าวบุญรอด ไม่ได้นะไม่ได้นะ อ้าวเดี๋ยวย่างเลย
นะ
ย่างเลยเอาใส่ตรงนี้แหละ อ้าว ส่วนลูกชิ้นก็จะไฟอ่อนๆ เอาไป อ่ะแดดลมลมตกบ้านสวน บรรยากาศ หลังจากเข้าสวนทำงานมา ก็รีบเข้ามาครับฟ้าร้องนึกว่าฝนจะตกปรากฏว่า ยังไม่ตก บุญรอด บุญรอดบุญรอดจะกินด้วย โอ้ โอ้ บุญรอด ได้ลูกกี่ชุดแล้วเนี่ย
เยอะแล้ว
3-4 ชุดแล้ว อันนี้ก็ลูกบุญรอดนั่นนี่ วันหน้าเดี๋ยวจะ ปิ้งไก่งวงให้ FC ดู
ดูมันแอบฟังอยู่นู่นพ่อ
ปิ้งตัวไหนดื้อนะปิ้งตัวนั้นแหละ
น่ะ แอบฟัง
ตัวไหนดื้อปิ้งเลย
ดูแอบฟังปิ้งเลย
มีวันนู้นน่ะวาง ได้แห้งอย่างเสียตั้งเดียว
เมื่อวานไปตลาดเอาดีเปล่าวะ
ว้าว
ว้าว น่ากินน่ากิน ตัดออกเลยไหม มันหนาไป
เอาย่างแยก เดี๋ยวเอามีด
สวนไม่มีหญ้าเลย
แม่มันชอบกินผัก
เป็นยังบอกเกีย
<laughs>
ไก่งวง งวง มันห้องไก่ตัวตอบอีก มันห้องไก่แล้วตัวตอบกะ อะ เอ้า
ใส่ได้เลย ไส้กรอกนั้นสุกแล้ว วางจานเลยครับ หมูเราก็ใกล้จะสุกแล้ว พ่อจะตำส้มตำแล้วทีนี้ ลุงเริญจะโชว์ฝีมือ หมูใกล้ที่สุกแล้วครับ เดี๋ยวจะตำถั่ว สูตรลุงเริญเหมือนเดิมวันนี้ ขออนุญาตนะครับ ที่ใส่ปลาแดกตอนน้ำครับ ปลาแดกตอนสีกปลาแดกตอนเมาะๆ ป้านึกเตรียมอุปกรณ์ไว้ให้แล้วมี พริกแห้งพริกสดกระเทียมง่ายๆครับ ใส่เปรี้ยวจากมะนาวพอ เดี๋ยวโขลกกันเลยอันดับแรกครับโขลกพริก พริกแห้งครับ พริกป้านึกบอกว่าเผ็ด ใส่พริกสดลงไปด้วย กระเทียมสดเพิ่มความหอมครับ ง่ายๆ เมนูบ้านสวนแซ่บๆอีกแล้วครับพี่น้องครับละเอียดประมาณนี้ครับ ต่อไปก็จะใส่ถั่วลงไป เมนูง่ายๆครับ โอ้ กลืนน้ำลายแล้วลุงเริญ สงสัยจะข้าวเหนียวอีกแล้ว ถั่วนี่เราจะโขลก ให้เขา
พอแตก
ละเอียดแตกนิดนึงเพื่อจะได้เข้าพริกเข้าเกลือครับ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปหน่อยป้านึกก็ชอบความหวานนิดนึง นี่ ตามด้วยมะนาว ใส่เปลือกลงไปด้วยครับ สาม ชิมก่อน ผงชูรส น้ำปลาแดกครับพี่น้อง ปลาแดกต้มสุก น้ำปลาครับ นิดนึง สูตรเด็ดลุงเลินครับ ใส่ปลาแดกตอนลงไปน้ำ สีกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ โอเค แล้วก็ โขลกให้เข้ากันครับ เรียบร้อยครับชิม ทีเดียวจบ ลุงเริญนี่ ฝีมือ
นะ
อ้าวเทลงไป หมูก็สุกพอดีแล้ว ตั้งโต๊ะกินข้าวกันบรรยากาศ สนามหญ้าข้างบ้าน นี่ได้ที่แล้วครับ สุกแล้ว สุกแล้ว หั่น หั่น เดี๋ยวจัดสวยๆแล้วกินข้าวกัน ซี่โครงนี่เราจะ ใช้มือแทะเลยนะครับ สุกแล้วสุกแล้ว สุกแล้วครับ นุ่มครับ หอม โอ้โหสุกแล้ว จัดไป ชิ้นใหญ่ๆข้าวเหนียวหนึ่งปั้นก็อิ่มแล้วครับเนี่ย จัดไปตำถาด ตำถาด ลุงเริญนี่ปลาร้าตอนหนึ่งครับข้าวเหนียวก็โอเคแล้ว อ้าว กินข้าวกัน เรียบร้อยครับ เมนูมื้อเย็นสำหรับลุงเริญเมนูบ้านสวนพะเยาครับ แต่ตั้งโต๊ะกินข้าวด้วยกันครับ มา ป้านึกข้าวเจ้า
ต้องยังบ่ดูสวดจ้ะ
ลุงเริญ
กินข้าวหุงไปก่อน
ข้าวเหนียวคือเก่าครับ เห็นปลาแดกตอนกินข้าวเหนียวครับ
ป้านึกจะกินหมูอ่อนๆไปก่อน
อ้าวทำไมมันเมื่อยแล้วแม่ข้าว ข้าวเย็นใช่ไหม อ๋อ กินได้คือเก่าแล้วครับ
ใจมือแล้วเจ้า
ตำชั่วครับ แซ่บ
ทำไรไรหันทั่ว
แซ่บครับ ลูกไส้ครับ
ก็ไม่ขี่เข้าวิน
ปลาแดกตอนปลานึกครับ เราหมักมาเป็นปีแล้วครับ ไปครับข้าวเหนียว
ปีนี้ยังไม่ได้กำเตือนหน้ามาน้อง
ตามด้วยผักไส้ครับ เหมาะเหมาะ
เหมาะเหมาะ แม่นึกก็ล้ำล้ำที่โครงหมู
อ้าว พรุ่งนี้เอาอาหารเป็ด หมูย่างครับ
น้ำมือเจ้า
คลิปนี้กับพ่อซ้ำนี่ครับ ขอลาไปก่อนครับ ลาไปกินเขาต่อครับ ตากล้องหิวข้าวแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีคร
สวัสัดีเจ้า
บ บ๊ายบายแซ่บแซ่บแซ่บ